ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนวันนี้กะกะประมาณตะเว้นกะประมาณเทงพอดีคอยกะส้าพี่น้องหาให้ยู่ให้กินอยู่ในเฮือนนี่มันนี่กะบไม่ได้ไปดงไปป้ามันนี่ค่ะเนี่ยจะพาพี่น้องต้มกล่กินอยู่ในเฮือนนี่มันนี่นายเมย์เพิ่งกะ เพื่อนจะแกงไปเลยแกงแกงวายเชื่อกระดูกหมูนั่อกระดูกหมูที่ได้มาตะป้ามันนั่นแหละพี่น้องเอ้ยแต่ค่อยจะต้ม,กมไก่นี่นะไอไออมาตะนาบางฮะนนี่หม้อหม้อเพื่อนจะแกงวายนั่นแหละมีกระดูกหมูอยู่กระดูกหมูป้ามาแต่เมื่อนั้นแหละพี่น้องเอ้ยตอนนี้แกงนี้เพื่อนจะซุกละเดี๋ยวค่อยต้มน้ำก่อนมาในพี่น้องเอ้ย ก๋วยหม้าคีบอิตูแกงรูหมูเสวายนี่นะรูหมูที่ค่อยได้มาตะป้ามาแล้วกินนี่อีเมย์เพิ่นกะกินข้าวก้อนนะเพราะว่าเพิ่นคลั่งไก่เพิ่นมีกินไก่ชวนค่อยกะจะทากินต้มไก่พี่น้องเลยตอนนี้หมอหอก็เดินละ เดี๋ยวเราจะโลกไก่ก่อนพี่น้องวันไก่ก็จะแข็งละเอาโคไว้แต่งละนำมอหน่อยโหด จะต้มกินก็่น้อยสินมูสิินมูป้าของเทอเอน่ะส้าวห้าพี่นองเบิพี่น้องถงชาวฮาผันกีบหรือสองหมื่นห้าั่นเลยนะะเบิงหนังมันเจอความน้ำอัเน่ครีเนอมูนะคือจะลายก็ว่าคือจะเป็นตัวเนืวอกาตัวคอยไดวังหันนะหมูนี่นะ หาก็ได้มาเมื่อนี้มาได้มาตอนเช้าแล้วเขาจะเอาเป็นโต๊มาบ้านเลยบางชงเดี๋ยวห้าวไปต้มไก่ได้กินเพราะว่าอันนี้อายเปนจีฮ็ดชมนะเันจีฮ็ดสมไปซื้อมาเฮ็ดชมเดี๋ยวอีมืออื่นกะว่าก็จะขึ้นป้ายพี่น้องเอ้ติดตามแบมเดียไว้นะสองทงนะธงละนเชห้าพันกีบด้วยธงวัสองหมื่นห้านะมาห่มเดี๋ยวนะเท้ากันห้าหมื่นกีบนะหลายเด้พี่น้องเอ้ สินหมูป่านี่หายนะได้ชำนี้น่ะในฮาเมื่อชำสินอยู่ในตัวเมืองของเราเลยนี่ใคเพื่อนก็จะฟักเค็ดชมหมูนี่กันหนังนามี่หนังนามนาโอ้หนังนาเนี่ยกว่ากว่าควายได้เห็นหาก่อนนี่พี่น้องเลยชุบใส่หมูตัวเยอ้นี่น่ะกว่าควายได้นะควายได้วางขึ้นป่าวังหัลนะหนังบางๆนึงในหนังเยอะเลย ข้อย่าไปจี้ใกล้ก่อนมานี่ถ้าเอาขีละชี้นมันจะมันจะแน,น่นเนาะพี่น้องถ้าเราไม่จีชิ้นมันจะแน,นแ่น,แน,นแามากเอาแบบนี้ไม่ยอม มันอ่อนะถ้าไปจี้คนขาวมันก็จะติดอยู่ ລရဘရတျကးကလရရမရ္ရမရန်တီွလရပါတရယအတွလို့ေပါတျကေသယ

้ตี๋จีตลาดคุณกะเขาซ้นหมูป้าที่อ้ายคนซื้อมานะมาขายเลยพี่ต้องเลยนะเขาขายรอบบ้านอยู่นี่ อะไรก็มีก็เาลอยพมันปันเดียววจะกบุนปนปันกันแต่ก็แบ้งขายก่น่าจะปั่นกันเดียวแบ้งขายนนั่นเยอะเดียวบนี้ป่เดียวปันเดียว้ปันะเปนปันเดียวนะเี่วเาขาย เ้ยซื้อมาอีล่ะเมื่อกี้ไอชื้อมาสพูดสองงวันี้เื้อมาอี่พี่น้อยตองทำใ้ตึงได้ทำให้เขาให้งแล้วน่าจะงวงมันเขายังจะปั่นเียวเพิงมงเนียน่าหาพี่น้องเยมาละไม่ถงนึ่งาเดียว่วงวัเจ้าเดียวนะนาพี่น้องสำคัญทเดียวนะเพราะว่า คนที่ได้มากคือมีอยู่สามคนเขามาแล้วก็เขาน่าจะปันเดียวละเพื่อจะขายคล้ายๆแบบนี้แหะเขามาเจ้านี้เอามาขายไม่เอาอีกว่าเจ้าเดียวนั่นแล้วตอนนี้ค่อยก็ฟักแล้วนะเดี๋ยวจะต้มมานี่ค่อยจงไว้ส่องขายม่ได้ต้มหมดแล้วเลยเดี๋ยวจะต้มน้ำก่อนค่อยอันเสิอไก่ ใส่ข้าก่อนข้าก็เต็มแล้วล่ะวิเค้าะหเทมมาขามเชื่อด้บอกสมออกเอาสมออกดมาขามซองเลยเดี๋ยวเชื่อน้ำค้างก่อนมาดิ Uh, nhanh đi tốt nhay đi này ăn luôn coi anh nuốt cái gì cái đời? มอแล้วบันนี้ก็รอให้น้ำเดือดก่อนเ้าจึงได้เอาไก่เสิร์ฟบันนี้เดี๋ยวรอ,อแป๊บนึงพี่น้องเลยซื้อมาสามถุงไ,ได้ต้นนี้เด็ดกินหบุปผาถือว่าโอเคเดี๋ยพี่น้องเลยถือว่าลายชมโคนกับเทปเท้าเชือกกับมันหายะนี่เดี๋ยวอายไปจะห่อ,หอสมคนปงมอค่อยกนี่คนไปล่นเบอร์ตองในขนาด ทามอพอดกะเบิ่งอายพอยเห็ดหอสชมหมูป่าก่อนอ๋อเนี่ยคือลายเนาะแลวปลเอาต้นเนาะ อันนี้มีพิ่นเยอะปีงปีงสำลาแล้วก็ต้าแดดไว้เพิ่นเยอะมากินลายมือออกเป็นเห็ดตัวเย็นก็ตัวน้อนอยู่อดอกดต่างต่างอย่างนอยโย่หามีแพร่โย่้องรับขันมูโยะนี้รับแปดสิบโลครับคุจ้างมูคนนั้นไม่โดนก็ได้หนิโดนแปดสิบโลได้แล้ว สองพอกิมอะไรันันดีบ้มเอาเอเท่าไหร่ตอนนี้มอนำฮอนเขาก็เดินล้ะเดี๋ยวเขาจะเอาไกลลงก่อนพี่น้องบ้านนี้ เดี๋ยวเฮาอมันเดืดจัง่อยเฮาจะเบอเอาเบอมาเคยมมาเซออ์บบนี้คนห่อแล้วลราได้สองสี่หกได้หุห่อไปเลยห่อที่ชีอยู่ท t ยก็ยังอยู่นะ สิประมาณหอหนึ่งสิได้แปดหอพี่น้องเลยเบิ่งมอตมไก่เขาก่อนกดละด้เนียวเจ้าเบอร์มะเขืบเชื่อก่อนบานี้น่านีพี่น้องอันนี้คือเบอร์มะเขืบค่อยไปทีเชื่อได้เบอร์มะขามได้เชื่อเบอร์มะเขืบเขียบแทนแล้วก็เชื่อมะขามแทนอ่ะ บาดี้กะรอมันซุกบาดี้เดี๋ยวคอยจะไปหาตาแจ่วแล้วบานี้ตอนนี้มอตุ้มไก่เฮากะซุกละเดี๋ยวจะปงก้อนบานี้พี่น้องเลยนำหุ่นขนาดพี่น้องน้าแจ่วเฮากะตาแล้วนะซึ่งมันขาไรมันเลยสมไม่ใช่ว่าชุ่สมๆน่อยนึงเดี๋ยวตักกินก่อนบาดีบ่ายโมงแล้วท่านเกาอยู่พี่น้องเลย นี่ต้มไก่เฮากับซุกแล้วพี่น้องเอ้ยพร้อมกินไนนด้เลย,ยบาทนี้มาเลยพี่น้องกินข้าวเท้งกันเดียได้บาทนี้ต้มไก่ชิ้นหมูป่าก,กับพี่ทีกินาะเขาเฮ็ดชมแล้วกะ็ขอยเมย์เป็นกระปิงสำลาไว้เฮากินต้มไก่มาหนี้อันนี้กระปิงชิ้นหมูนี่กะม,มาเลอพี่น้องเด้อ bướm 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 ดูได้าาพี่น้องเลยชอบคลิปน้อยพนนีดูดูแห้งอ่าสำหรับคลิปนี้่อยกาขอปิดคลิปลงเพลงสำนีกขอขอบคุณขอบใจน้ำพ่อแม่พี่น้องที่ตามนับส้มเดี๋ยวคลิปหน้าพอพอเดี๋ยวไม่